สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามา เยี่ยมชม วัดเจดีย์หอย อยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัด ปทุมธานี ตรงที่เห็นด้านนี้ก็จะเป็นเจดีย์หอยซึ่ง ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดนะฮะ ก็อายุก็น่าจะ หลายร้อยปีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในไป ชม เจดีย์อีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ เข้าไปข้างใน ตอนนี้ผมจะ พาเดินดู รอบๆของเจดีย์ ซึ่งเจดีย์ ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ ด้านใน ถัดมาจากเจดีย์ตัวเมื่อกี้นี้นะครับที่ ถ่ายตอน ครั้งแรกนะครับ ถ้าเรามองลงไปด้านล่างก็จะเป็นตลาดนัด ในช่วงเย็น ตอนนี้เรา ก็เดินลงมาจากเจดีย์ ด้านข้างเจดีย์ก็จะเป็นต้นตะเคียนยักษ์นะฮะ ใครที่เป็นคอ หวยก็ ลองมาถูๆไถๆกันดูนะครับเผื่อ มีโชค ว่างั้น ต้นตะเคียนยักษ์ อายุก็น่าจะหลายร้อยปีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่ข้างในวัดดูนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ด้านในของวัดนะฮะ จะเห็นได้ว่า มีเปลือกหอยเยอะแยะไปหมดนะฮะ ซึ่งก็รอให้ผู้มีจิตศรัทธา มาบริจาค ช่วยกันบริจาคสร้าง เจดีย์ องค์ใหม่นะฮะซึ่งใหญ่กว่าด้านหน้า ทั้งสองเจดีย์เมื่อกี้นี้นะฮะที่ เรา ชมกัน ครั้งแรกนะครับ ซึ่งเจดีย์ องค์นี้ก็ เพิ่งสร้างใหม่ยังไม่เสร็จนะฮะกำลังจะก่อสร้าง ส่วนตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะพาเดินดู เปลือกหอย ที่เตรียมไว้ สำหรับ ก่อสร้างเจดีย์องค์นี้นะฮะ มีเปลือกหอยอยู่ข้างในนี้เยอะมากนะฮะ จะเรียกได้ว่าเป็นดงเปลือกหอยเลยก็ว่าได้นะฮะ ซึ่ง ใครที่ มีจิตศรัทธาอยากทำบุญก็ มาบริจาคกันได้นะฮะ ที่วัดเจดีย์หอย อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ ติดตามชม ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ จะนำ วัดสวยๆสถานที่สวยๆมา ให้รับชมกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมาก